จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด-19 ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด-19 ครับ สถานการณ์ไวรัสโควิด-19 วิกฤตเป็นโอกาสป๋าแหง็มจะพาไปดูถนนท่องเที่ยวที่แพงที่สุดในประเทศทำไมถึงแพงราคาเท่าไหร่ที่ไหนติดตามชมนะครับ จู่โจมถนนข้าวสารนายสกลธี ภัททิยกุล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความคืบหน้าโครงการงานปรับปรุงพื้นที่ย่านถนนข้าวสารเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลและกรุงเทพมหานครนายสุรเดช อำนวยสารผู้อำนวยการสำนักงานเขตพระนครโยธาเขตและผู้รับเหมารายงานความคืบหน้าครับ ทราบไหมครับว่าถนนข้าวสารมีพื้นที่เท่าไหร่ครับจำตัวเลขเหล่านี้ดีๆนะครับแค่ 400 เมตรเท่านั้นเองครับกว้าง 16 เมตรพื้นที่ถนน 6,400 ตารางเมตรปรับปรุงถนนด้วยเงินงบประมาณ 43,750,350 บาทครับคิดเฉลี่ยก็ตกราคาเม็ดละ 109,375 บาท 87 สตางค์ครับโอ้โหราคาทำไมสูงขนาดนี้แม่เม็ดละแสน
ก็4อย่างถ้า43ล้านเนี่ยก็คือ ถนนเหล็กเสริมคอนกรีตนะครับแล้วก็เป็นพื้นผิวหินพ่นไฟทั้งหมดแล้วก็รางน้ำสแตนเลสทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ตัว ดึงยกเป็นเหล็กสแตนเลสที่ใช้แบ่งทางเดินรถเดินคนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับ
ก็ผมเองก็เลยขอพิสูจน์ซะเลยว่ารางระบายน้ำกัตเตอร์สแตนเลสจะแข็งแกร่งแค่ไหนครับ
เอาผมลงกันเลยฮะนี่อุ้ยอ่ะ
เทลงไป ข้างล่างมีครับ
มันอ่อนๆยังไงอ่ะ
ข้างล่างมันเป็นคอนกรีตหุ้มอยู่นี่หุ้มอยู่ข้างบนครับ ที่เหยียบเนี่ยคือสแตนเลส
ผมลงเลยนะ
อ้าว
ท่านอนุญาตนะฮะ
ครับ
ลองดูหน่อยฮะย่ำๆหน่อยก็ได้ฮะแม่ถ้าไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่รู้จะว่าไงเลยฮะ
ส่วนพื้นปูหินแกรนิตผิวพ่นไฟนี่ตัวแพงนะครับหนาเกินมาตรฐานที่โรงงานไทยจะผลิตได้ต้องสั่งนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับ
คือวัสดุในประเทศไทยเราเนี่ยโดยมาตรฐานของที่มีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 1.8 เซน
ครับ
แต่แกรนิตตัวนี้หนาถึง2 เซนครึ่ง
ครับ
เป็นวัสดุที่สั่งมาจากเมืองนอกครับ ใช้สำหรับเป็นทาง walking street ซึ่งเป็นที่แรกในประเทศไทยก็คือถนนข้าวสารครับ
ตารางเมตรเท่าไหร่
ตารางเมตรหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาทครับ
4 แผ่นเท่า1 ตารางเมตรน่าจะใช่นะ
6 แผ่นครับ6 แผ่น
แผ่นละ500ได้ทั้งหมดเนี่ยเอา นี่อยู่ตรงนี้เอง 40,000 แผ่น 40,000 แผ่นคูณด้วย500แล้วกัน
เบ็ดเสร็จก็ 29 ล้านบาทครับเห็นเสาสแตนเลสได4 นิ้วสูง 70 เซนติเมตรไหมจำนวน 534 เสาราคาต้นละ 11,000 บาทก็ตก 5,874,000 บาท
คือจุดนี้เราตั้งใจจะ ทำให้มันเป็นการปิดถนนในบางช่วงบางตอนอย่างเช่นช่วงเย็นๆหลัง 5-6 โมงเนี่ยคนก็จะเริ่มมาแล้วทีนี้อันนี้ก็จะแบ่งชัดเจนขึ้นระหว่างรถกับคนให้เดินง่ายแต่นี้แล้วเวลาถ้าเกิดมีการจัดงานใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถเอาลงได้โดยทำให้เป็นพื้นที่โล่งอย่างเดียว
ช่วงถามแรงตอบแรง ปรับปรุงแล้วพร้อมเปิดเมื่อไหร่ครับพ่อค้าแม่ค้ารอนานเหลือเกิน
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่มีเพราะนั้นเนี่ยเราอยากทำให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะขอคุยกับทางเขตนิดนึงอาจจะกำหนดเป็น1 กรกฎาคม 1 สิงหาเพื่อที่จะดีเดย์เพื่อที่ให้มาขายพร้อมกัน
ต้องรอประชุมอีกครั้งเพราะเปิดตอนนี้ยังไม่เกิดประโยชน์เพราะยังไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาครับเหล้ายาก็ขายไม่ได้ครับอดใจรออีกนิดอย่าประมาทกาดอย่าตกทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ